ฟังตรงนี้ให้ดีนะ ไม่เคยถูกจับกุมดำเนินคดี นะในฐานความผิดผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้ายาเสพติด ทั้งในประเทศและต่างประเทศแต่อย่างใด
นะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องที่ มีบางท่านไปร้องหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ผมในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองนะครับโดยเฉพาะเราเข้ามาเป็นฝ่ายบริหาร นะครับในระบอบประชาธิปไตยมันต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ
ทางออกในช่วงที่พลเอกประยุทธ์วางไว้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะเป็นตัวบีบเกมให้สถานการณ์ของรัฐบาลนั้นลำบากขึ้นถ้าไม่สามารถทำได้ พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ยากซึ่งผมเรียนไปแล้วเป็นเกมที่ถ้าให้เลือกผมเล่นผมไม่เล่นนะกำหนดเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันตอนหลังก็มาแก้นะครับแล้วไปเปิด sandbox ที่ภูเก็ตไปเปิดภูเก็ตเสร็จปรากฏว่าถ้าเกิดมีคนติดจำนวนแค่นี้แค่นี้ก็จะทำการยกเลิก sandbox ทันทีในพื้นที่ต่างๆ เป็นผมผมไม่ทำมันมีวิธีอื่น นะครับนั่นหมายความว่าลองหุ้นส่วนลองพิจารณาดูมีวิธีอื่นดีกว่านี้เยอะ นะครับวิธีที่ทำปัจจุบันเนี่ยมันไม่ทำให้สถานการณ์ทั้งการเศรษฐกิจสังคมและการเมืองมันดีขึ้น นักธุรกิจก็หวังว่าจะกระตุ้นทำให้สถานการณ์ดีขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะ รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับในประเด็นที่มีการแจ้งจับธรรมนัส นะครับคราวนี้พลเอกเสรีเตมียเวท นะครับก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับธรรมนัสอีกคดีนะในกรณีของการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งคดีเดิมที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียนะครับและเกี่ยวข้องผูกพันกับประเทศไทยและมีหลักฐานเพิ่มเติมมีพยานเพิ่มเติม ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีได้ไปแจ้งความคดีและบอกว่าคดีนี้ยังไม่หมดอายุความเหลือเวลาอีกสองปี ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์รวมทั้งการนัดดีเดย์ไล่พลเอกประยุทธ์ด้วย
รัฐมนตรีช่วยว่าที่ถูกตัดสิทธิความเป็นรัฐมนตรีด้วย ซึ่งผมได้อ่านคำพิพากษาของ ศาลรัฐธรรมนูญอย่างละเอียดแล้วเนี่ยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าคุณพิธาเนี่ย คุณธรรมนัสขาดคุณสมบัติ อย่างที่กล่าวสักครู่เนี่ยนะฮะขอให้ศาลวินูญวินิจฉัยถึงฐานะความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและความเป็นรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่ง ศาลก็ได้ตรวจพยานหลักฐานแล้วนะครับ สรุปว่าในคำร้องของคุณพิธาเนี่ย นะที่อ้างว่ามีสำเนา คำพิพากษามาเนี่ยนะ ก็เป็นเพียงให้สมาชิก พรรคก้าวไกลลงชื่อรับรองมานะครับแล้วก็มีคนแปลมาเนี่ย มันไม่ใช่คำพิพากษาตัวจริงที่ได้จากศาลประเทศออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่รับฟังได้ นะครับ ส่วนคุณธรรมนัส นะครับผู้ถูกร้อง ก็อ้างว่าไม่เคยไม่เคยฟังตรงนี้ดีนะ ไม่เคยถูกจับกุมดำเนินคดี นะในฐานความผิดผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้ายาเสพติด ทั้งในประเทศและต่างประเทศแต่อย่างใด เขาไม่เคยนะ เป็นคำร้องของเขาจริงๆนะ นะเขาไม่เคยถูกดำเนินคดีนะแต่เขายอมรับว่านะ ถูกดำเนินคดีในข้อหารู้เห็น เกี่ยวกับการนำเข้าซึ่งยาเสพติดที่ประเทศออสเตรเลีย นะและถูกพิพากษาลงโทษ ซึ่ง ฐานความผิดที่เขาถูกดำเนินคดีว่าฐานรู้เห็นในการนำเข้ายาเสพติดไม่ได้เป็นความผิดในประเทศไทย ใช่ไหมฮะไม่ได้ความผิดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นจะมาตัดสินเขาว่า นะมีความผิดนะขาดคุณสมบัติไม่ได้ตามทำนองนั้น
ท่านธรรมนัสถามนิดนึงค่ะ ฝ่ายค้านยังโจมตีกังขาเรื่องคุณสมบัติของท่านที่จะมานั่งในตำแหน่งเลขาธิการพรรคอยู่เลยอะค่ะ
คือผมผมกราบเรียนหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนมาหลายรอบแล้วนะว่า อดีตเนี่ยผมไม่สามารถจะกลับ นะครับกลับให้มันเป็นปัจจุบันได้ อดีตหลายหลายเรื่องผมได้ชี้แจงต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับผมได้ชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชน นะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องที่ มีบางท่านไปร้องหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ผมในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองนะครับโดยเฉพาะเราเข้ามาเป็นฝ่ายบริหาร นะครับในระบอบประชาธิปไตยเราต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ ไม่ใช่พอถูกตรวจสอบหน่อยร้องนะครับโวยวายไม่ใช่สไตล์ผม พร้อมเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ นะครับและเมื่อผ่านกระบวนการตรวจสอบแต่แต่ละเรื่องในแต่ละประเด็นนะครับ ก็บุคคลที่ร้องผมก็ต้อง ก็ต้องยอมรับในเกมกติกาการเมืองเพราะว่าก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ผมจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีผมแต่สิ่งที่ผมเน้นย้ำมาตลอดว่า ผมจะทำวันนี้พรุ่งนี้และอนาคตให้ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนกับพี่น้องกันว่า วันที่ยี่สิบสี่ตรงกับวันพฤหัส แน่นอนที่สุด พี่น้องบางคนยังจะต้องสู้ชีวิตกันมากมาย เราจึงขอนัดกันเป็นช่วงเย็น สี่โมงเย็น วันที่ยี่สิบสี่ก็มีตัวสี่ติดนะครับสี่โมงเย็นปีหกสี่เอาสี่สามตัวกันอีกแล้ว แต่ว่าเรื่องที่มันใหญ่มากที่สุดนั้น คือการไปสำแดงพลัง ที่ทำเนียบรัฐบาล ให้พลเอกประยุทธ์ได้แลเห็น พี่น้องประชาชนก็ป้องกันตน ใส่หน้ากากกันไป พกยาเนี่ยครับพกแอลกอฮอล์กันไปจัดระยะห่างกันพอสมควร เราเนี่ยนะครับถ้ามีวิธีการอย่างอื่น ในการขับไล่ระบอบประยุทธ์ก็ไม่เลือกเส้นทางนี้ แต่ก็แลเห็นกันแล้วว่า เราพยายามกันทุกวิถีทางการลุกแก่อำนาจด้วยรูปแบบต่างๆกันนั้น สั่งการเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือแม้กระทั่งวางแผนมัดผมเนี่ย เพราะเสียงมันดังกันมาก่อนที่ผมจะได้รับหมายผมก็รู้ทันทีว่าคิดอะไรกันอยู่ แต่ผมอยากจะถามเสียงดังๆว่าประเทศเสียงเคร่งแบบนี้ ใครจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม แต่ที่สำคัญผมเองก็ไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เพื่อจะบอกกันว่า ถ้าปกครองกันด้วยระบอบความอยุติธรรม ความลับมันไม่เคยมีในโลก รู้กันแต่ละครั้งใครทำอะไรตรงไหนกันบ้าง แต่ถามว่ากระบวนการยุติธรรมจะต้องการไล่ล่ากันแบบนี้ คดีที่ไม่มีแนวทางปฏิบัติ บางคดียกชนิดที่ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้น แต่บางคดีเวลาจะล่อไฟตรงกันข้าม ก็ไม่ได้สนใจความถูกต้องความดีงาม มันมีที่ไหนล่ะประเทศไทย
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เรื่องของการมีการเรียกร้องมีการโจมตีของพรรคก้าวไกลนะครับเรื่องของคุณสมบัติของธรรมนัสแล้วก็มีการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้ มีการ อ, ออกคำพิพากษาบอกว่าธรรมนัสไม่ขาดคุณสมบัตินะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเอกสาร ที่ฝั่งของก้าวไกลนะครับโดยเฉพาะพิธาเนี่ยไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่มีการรับรองอย่างเป็นทางการนะครับว่าเป็นเอกสารที่ถูกต้องหรือไม่จากออสเตรเลีย ประเด็นนี้จึงส่งผลทำให้ธรรมนัสนั้นสามารถรอดพ้น นะครับจากการขาดคุณสมบัตินะครับไปได้กลับมาดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการของพรรคพลังประชารัฐนะครับธรรมนัสก็ยืนยัน นะครับว่าจะดำเนินคดีเอาคืนนะฮะกับพวกที่ไปร้องเรียนเขาทั้งหมด นะฮะและก็ไม่โกรธพลเอกเสรีเตมียเวทแต่เขาก็จะเอาคืนทุกคนที่เกี่ยวข้อง นะครับเพราะว่างานนี้เขาก็ได้รับความเสียหายนะครับนะอย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นธรรมนัสก็ยืนยันว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปและก็จะเตรียมพร้อมพรรคเพื่อเข้าสู่การเลือกตั้ง ในขณะที่กลุ่มต่างๆสี่กลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของจตุพรกลุ่มพี่นกเขา นะครับกลุ่มไทยไม่ทนกลุ่ม ม็อบ นะฮะเสื้อส้ม นะหมู่บ้านทะลุฟงทะลุฟ้าก็นัดชุมนุมพร้อมกัน ยี่สิบสี่ มิถุนาดีเดย์เพื่อทำการขับไล่พลเอกประยุทธ์นะครับได้มีการไปร้องขอ นะครับขออนุญาตนะครับเพื่อที่จะจัดการชุมนุมแต่ปรากฏว่าตำรวจก็ทำการปฏิเสธ จตุพรพรหมพันธ์ฮะก็ยืนยันว่าจะใส่หน้ากากเพื่อทำการขับไล่พลเอกประยุทธ์ขณะที่ตำรวจก็มีการแจ้งความดำเนินคดี กับกลุ่มนะฮะทุกกลุ่มเนี่ยไปรวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสามคดีล่าสุดฮะ กลุ่มของจตุพรที่มากันทุกสีโดนไปอีกสามสิบสองคดี ในเชิงงานสังเคราะห์พลเอกประวิตรก็ยืนยันว่ายังไม่ปรับรัฐมนตรีนะครับในขณะที่ธรรมนัสก็ยืนยันยังไม่ปรับรัฐมนตรีนักวิชาการต่างๆยืนยันว่าจะต้องมีการปรับรัฐมนตรีแน่นอนและธรรมนัสจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องการปรับรัฐมนตรีนั้นจำเป็นต้องปรับไม่ปรับแน่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะในช่วงที่มีการเลือกตั้งสสแล้วเสร็จก่อน นะครับและแน่นอนฮะจะต้องมีการชี้มูลความผิดบรรดารัฐมนตรีนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฟุตซอลนะตอนนั้นแหละ จะเป็นประเด็นสำคัญซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรื่องของคดีฟุตซอลนะฮะซึ่งมีการทุจริต คดีที่เกี่ยวข้องกับบรรดาสสเสียบบัตรแทนฮะซึ่งปปช.ทำการชี้มูลเรียบร้อยแล้วถ้าศาลอาญารับนะครับศาลอาญาทุจริตรับก็ต้อง พักการทำงานทันทีสิ่งเหล่านี้จะเป็นปัจจัยสำคัญฮะ <coughs> ที่จะหนึ่งจะมีการเลือกตั้งซ่อมหรือไม่สอง นะครับจะมีการปรับคำตรีตามมาในอนาคต นะครับแต่จนถึงขณะนี้ฮะธรรมนัสก็ยืนยันยังไม่ปรับคำตรีบิ๊กป้อมก็ยืนยันยังไม่ปรับคำตรีแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนไปแล้วว่าปรับตรีปรับแน่แต่จะให้ธรรมนัสมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยยาก ยากนะครับคนเชื่อว่าให้ธรรมนัสมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเพื่อเตรียมพร้อมการเลือกตั้งยาก เพราะอะไรเพราะสามปอก็ยืนอยู่พี่น้องเขารักกันมากกว่าธรรมนัสล้านเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่ายากจะมากระทรวงมหาดไทย ในขณะที่พลเอกเสรีเตมียเวทฮะก็ไปดำเนินคดีกับธรรมนัสนะบอกว่าอายุความยังไม่หมดนะจะต้องมีการถูกส่งตัวมาดำเนินคดีหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อนนะครับแต่ไม่ได้มีการถูกส่งตัวมาดำเนินคดีคราวนี้เขามีพยานนะครับเป็นปลัดเป็นอธิบดีนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเฉพาะอธิบดีกระทรวงการต่างประเทศนะครับปลัดต่างประเทศเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะพร้อมมาเป็นพยานและเรียกร้องให้มีการเอาเอาตัวธรรมนัสมาดำเนินคดีตั้งแต่ตอนนั้นแต่ปรากฏว่าไม่มีการนำตัวมาดำเนินคดี ธรรมนัสก็กลับมากลับมามาเป็นทหารเรือจากนั้นโอนย้ายมาเป็นทหารบกนะครับพอโอนย้ายเป็นทหารบกเรียบร้อยธรรมนัสก็เข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง นะครับและสามารถที่จะโลดแล่นทางการเมืองได้ นะครับพลเอกเสรียืนยันว่าคดีนี้ตำรวจ นะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะถ้าไม่ดำเนินคดีตามกฎหมายตำรวจก็จะมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและเขาเชื่อว่าตำรวจจะต้องดำเนินการและยอมรับว่าคดีนี้เขาถูกร้องเรียนรับการร้องเรียนตั้งแต่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินานมาแล้วแต่ยังไม่ได้มีการดำเนินการจึงมาแจ้งความคดีเองธรรมนัสก็ยืนยันว่าจะมีการเอาผิด นะกับผู้ที่มีการร้องเรียนแต่ประเด็นนี้ในเชิงงานสังเคราะห์น่าสนใจตรงนี้ครับ คดีนี้จะจบยังไงธรรมนัสมีสิทธิ์จะพ้นจากตำแหน่งไหมมีสิทธิ์ นะครับอีกนานไหมนานแสนนานแต่ในระหว่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับคดีที่มีการไปร้องเรียนเอาผิดธรรมนัสเนี่ยมีการนำเอกสารซึ่งศาลพิพากษามาแล้วนะ ว่าเอกสารที่อ้างว่ามาจากออสเตรเลียนั้นไม่มีการยืนยันนั่นหมายความว่าธรรมนัสสามารถเอาผิดคนที่ไปเอาเอกสารนั้นมานะครับจากคำพูดของพลเอกเสรีเนี่ย นะครับบอกว่าเอกสารนั้นไม่มีการรับรองและศาลพิพากษาแบบนั้นนั่นหมายความว่าโอกาสจะเป็นเอกสารปลอมเอกสารเท็จยื่นต่อศาลเป็นไปได้สูงนะครับคดีเนี้ย พิธาฝั่งก้าวไกลเนี่ยเหนื่อยล่ะนะครับเพราะธรรมนัสประกาศแล้วว่าจะมีการเอาคืนทุกรายหลังจากคดีสิ้นสุด ส่วนพลเอกเสรีเตมียเวทไปร้องตอนนี้พนักงานสอบสวนจะยังไงตอนนี้เป็นช่วงของรัฐบาลยังคงยากที่จะดำเนินการกับ ธรรมนัส อย่างไรก็ตามเรื่องของธรรมนัสนั้นนะฮะมันเกิดจากคดีที่เกิดขึ้นอย่างออสเตรเลียออสเตรเลียยืนยันมีการพิพากษาว่ามีการนำยาเสพติดมายังประเทศไทยนั่นหมายความว่าความผิดมันเกิดขึ้นทั้งในราชอาณาจักรและนอกราชอาณาจักรคือออสเตรเลีย นะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องใช้เวลาการต่อสู้อีกนานฮะเพราะมันเกี่ยวข้องกับหนึ่งศาลชั้นต้นนะศาลชั้นต้นเรื่องคดียาเสพติดนะศาลอุศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเรื่องคดียาเสพติดพอสิ้นสุดถ้าศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกปุ๊บเนี่ยโอเคถึงจะไปร้องศาลตำรวจว่ามีหลักฐานใหม่ศาลชั้นต้นพิพากษาแล้ว ธรรมนัสต้องขาดคุณสมบัติอันเนี้ย ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกนานไม่นานแต่ถ้าธรรมนัสไม่ผิดก็หลุดนะตั้งแต่แรกนะแต่พูดถึงว่าถ้าสมมติผิด ต้องใช้เวลาอีกนานคดีนี้อีกนานแสนนานเลย นะครับ พรรคพลังประชารัฐเขาต้องมั่นใจแหละเขาถึงจัดเกมธรรมนัสลงมานะครับการปรับคำตรีครั้งนี้บางคนบอกว่าจะเอาคนของพลเอกประยุทธ์มา ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตั้งแต่ต้นจำได้ไหมฮะผมบอกว่าคนที่เหมาะสมเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมากที่สุดคือพลเอกประวิตร ส่วนพลเอกประวิตรจะใช้ใครอะไรยังไง เป็นเรื่องของผู้ร้ายแมนร้ายจ็อบใช้คนให้ถูกกับงานใช้งานให้ถูกกับคนพลเอกประวิตรไว้ใจใครก็ใช้คนนั้นนะก็เป็นที่มาของ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยหรือมนัสชื่อเดิมชื่อมนัสนะครับเข้ามาทำหน้าที่ นะครับสรุปง่ายๆในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องนี้อีกยาวนะครับคดีนี้อีกยาวเป็นข้อกล่าวหาทางการเมืองที่ต่อสู้กันไปมาสู้ทางตรงไม่ได้ก็ซัดกันทางอ้อมนะธรรมนัสก็ยืนยันฉันก็จะเอาคืนเช่นกัน นะครับส่วนเรื่องของกลุ่มไทยไม่ทนกลุ่มของจตุพรที่มากันหลากสี นะฮะกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้ากลุ่มนักเรียนเลวนักเรียนดีแล้วก็แต่ที่จัดการชุมนุมประท้วงเนี่ย นะครับวางไว้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดมาในอดีตคราวนี้ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็จะจัดการชุมนุมอีกรอบหนึ่ง ทำไมจัดวันนี้เพราะเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ย้อนย่ำรุ่งคือ หกนาฬิกา นะครับคณะราษฎรที่พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์นำกำลัง เก้าสิบเก้า นาย จับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกันและทำการยึดอำนาจบีบให้รัชกาลที่เจ็ดเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเข้าถือวันดีเดย์เป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองในการเคลื่อนไหวซึ่งเป็นวันล้มเจ้าว่าง่ายนะครับเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองในการขับไล่พลเอกประยุทธ์ในเชิงงานสังเคราะห์ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมยัง ยังยังยังหมอดูบอกว่าโอ้ยนะฮะ ดวงจตุพรไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนหมอดูก็ว่าไปแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่มีอย่างน้อยสิบศาสตร์ นะครับรวมทั้งโหราศาสตร์ด้วยยังไม่ถึงเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางการเมืองจะคุกรุ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับและรัฐบาลจะถูกโจมตีอย่างหนักแต่อย่างไรก็ตามฮะ ทางออกในช่วงที่พลเอกประยุทธ์วางไว้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะเป็นตัวบีบเกมให้สถานการณ์ของรัฐบาลนั้นลำบากขึ้นถ้าไม่สามารถทำได้ พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ยากซึ่งผมเรียนไปแล้วเป็นเกมที่ถ้าให้เลือกผมเล่นผมไม่เล่นนะกำหนดเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันตอนหลังก็มาแก้นะครับแล้วไปเปิด sandbox ที่ภูเก็ตไปเปิดภูเก็ตเสร็จปรากฏว่าถ้าเกิดมีคนติดจำนวนแค่นี้แค่นี้ก็จะทำการยกเลิก sandbox ทันทีในพื้นที่ต่างๆ เป็นผมผมไม่ทำมันมีวิธีอื่น นะครับนั่นหมายความว่าลองหุ้นส่วนลองพิจารณาดูมีวิธีอื่นดีกว่านี้เยอะ นะครับวิธีที่ทำปัจจุบันเนี่ยมันไม่ทำให้สถานการณ์ทั้งการเศรษฐกิจสังคมและการเมืองมันดีขึ้น นักธุรกิจก็หวังว่าจะกระตุ้นทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะทำโพลมาก็ทำการสนับสนุนว่ามันจะดี แต่เกมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองยิ่งทำ ยิ่งเหนื่อยยิ่งทำยิ่งบีบตัวเอง นะครับยิ่งทำยิ่งทำให้เร่งปฏิกิริยาทางการเมืองมากขึ้นแต่มีวิธีอื่นดีกว่านี้ ใจเย็นๆนะถ้าถึงเวลาความจริงจะปรากฏ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะเกิดขึ้นประเทศไทยจะมุ่งสู่แดนศิวิไลในที่สุดนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการทำดี